เก๋งอีโคคาร์ตัวท็อป ออปชั่นจัดเต็ม เล็กกระทัดรัดขับง่าย แถมมีล้อแม็กสุดเท่ไปด้วยเลยนะครับ พร้อมกับยางปี สองพันยี่สิบ ไปเลยนะครับ แล้วก็คันนี้เลขไมล์น้อยมากๆนะครับ วิ่งตกปีละหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ผ่อนอยู่เพียง ห้าพัน กว่าบาท ตลอดอายุสัญญา สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับโน Starcar รถมือสองปทุมธานีราคาดี ฟรีดาวน์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพามาดูเป็นรถเก๋งอีโคคาร์ตัวท็อปกันนะครับ บอกเลยว่าสภาพสวยมากๆนะครับ แล้วก็เป็นสีขาวด้วยตัวท็อปอีกต่างหากนะครับ กับเจ้าคันนี้เลยนะครับ นี่ Suzuki Swift นะครับ หนึ่งจุดสอง GLX นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ ตัวท็อปนะครับ น้องคันนี้นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนอยู่เพียง ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ตลอดอายุสัญญาเลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาเป็นรถเก๋งอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะครับ คันเล็กๆกระทัดรัดขับง่ายๆนะครับ ก็เป็นเจ้าน้องตัวนี้ได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะพามาไล่ดูกันหน่อยดีกว่านะครับ ว่าด้านหน้าเป็นยังไงอะไรออปชั่นยังไงบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็เป็น Suzuki Swift ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีขาวที่เป็นตัวรถแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นริ้วๆแบบนี้นะครับ ตามโฉมหน้าของปี สองพันสิบสาม นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นไฟนะครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นั่นเองนะครับ หรือว่าที่เป็นหลอดลูกแก้วกลมๆอย่างนี้นะครับ ใสๆสวยๆมาเลยนะครับ แล้วก็กระจายแสงได้ดีนั่นเองนะครับ ถัดลงมานะครับจะเป็นไฟตัดหมอกนั่นเองนะครับ เพราะว่าเป็นตัว GLX นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วด้วยเลยนะครับ โอเค มาด้านหน้าก็จะประมาณตรงนี้ เดี๋ยวเราจะพาดูสภาพห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับรถปี สองพันสิบสาม นะครับ สภาพห้องเครื่องเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดิมๆอะไรยังไงไหมนะครับ โอเคครับผมสำหรับด้านหน้านะครับ เราจะเห็นได้เลยนะครับ ว่ารถของเราเนี่ยสีไม่มีร่องรอยของการชนหนักมาแน่นอนนะครับ เพราะว่าทางร้านของเรานะครับ มีรับประกันนะครับว่าไม่มีชนหนักจมน้ำหรือพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าซื้อไปตรวจเจอนะครับ ยินดีซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอเคมา มากันที่ ด้าน หน้ากันต่อเลยนะครับสำหรับภายในห้องเครื่องนะครับ คันนี้นะครับก็จะเป็น เครื่องยนต์นะครับเบนซิน หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ เป็น อีโคคาร์นั่นเองนะครับ แล้วก็คันนี้จะเป็นตัว สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะครับ ก็สามารถเติมน้ำมันได้เลยนะครับ เก้าห้าเก้าหนึ่ง อี ยี่สิบ นะครับ สามารถเติมได้เลยนะครับ แต่ก้าตัว อี ยี่สิบ จะไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้ตัวลูกลอยหรือว่าตัวปั๊มติ๊กนะครับ มีปัญหาได้นะครับ ก็แนะนำเป็น เก้าห้าเก้าหนึ่ง จะดีกว่านะครับสำหรับคันนี้โอเคนะครับสำหรับห้องเครื่องเครื่องก็จะดูได้เลยนะครับ ว่าเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ แต่สำหรับเรื่องของสภาพนะครับ ก็คือรถเพิ่งเข้ามาใหม่อย่างที่ผมแจ้งเลย จะยังไม่ได้ล้างนะครับ ก็จะเป็นสภาพอย่างนี้ก่อนนะครับ แต่ว่าดูได้เลยนะครับ ว่าอย่างเนี้ย มันไม่มีร่องรอยของการชนหนักมาอย่างแน่นอนนะครับ รอยเชื่อมแล้วก็เม็ดอาร์คต่างๆนะครับ อยู่ครบเลยนะครับ ถัดมาที่คานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคานหน้าอะไรพวกนี้นะครับ นี่รอยเม็ดอาร์คนะครับ รอยต่างๆ กลมดิกหมดเลยนะครับ นี่ ก็คือไม่มีร่องรอยของการชนหนักอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าตัวเองดูรถไม่เป็นนะครับ หรือว่าไม่มั่นใจในการซื้อรถมือสองกลัวเครื่องยนต์มีปัญหานะครับ ทางร้านเรานะครับ มีรับประกันเครื่องเกียร์กล่องนะครับหนึ่งปีหรือ หมื่น โลเลยนะครับ คือออกไปเนี่ยหายห่วงแน่นอนนะครับ ว่าไม่ต้องกลัวรถย้อมแมวอะไรต่างๆ ตรงนี้เราก็มีรับประกันให้นั่นเองนะครับสำหรับเรื่องของเครื่องยนต์แล้วก็กล่องนะครับ เครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู นะครับ มีรับประกันหมดเลยออกไปปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะครับอ่ะมาดูที่ด้านข้างกันต่อเลยอย่างที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับ ว่าคันนี้มีล้อแม็กมาให้แล้วนะครับ นี่แม็กแม็กสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับจะเป็นล้อแม็กมาเลยนะครับ สวยๆแบบนี้จัดไปเลยไม่ได้มีบวกราคาเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็เป็นขอบยาง สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองนะครับ แล้วก็ยางปี สองพันยี่สิบ ไปเลยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับอ่ะถัดมาที่ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นตัวเอ่อ วี วี ที นะครับที่เป็นรุ่นของเอ่อเครื่องยนต์เขานะครับ แล้วก็ถัดมาที่กระจกมองข้างนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับ ด้านข้างเพราะว่าเป็นตัว GLX นั่นเองนะครับ มันจะมาอยู่ที่กระจกมองข้างแล้วนะครับ แบบนี้แล้วก็เป็นกระจกสีเดียวกับตัวรถนะครับ โอเค ถัดมานะครับ นี่ก็จะเป็นมือจับกันบ้างนะครับ ตัวนี้จะมีเป็นโครเมียมด้านในแบบนี้มานะครับ ก็คือสวยๆเลยนะครับ โอเคมาด้านหลังกันต่อเลยนะครับสำหรับ Suzuki Swift เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปนั่งให้ดูนะครับสำหรับที่นั่งด้านหลังนะครับ ว่ารถที่เป็นแฮชแบ็กหรือว่ารถ ห้า ประตูเล็กกระทัดรัดอะไรต่างๆ ว่านั่งเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคสำหรับคันนี้เดี๋ยวผมขอเหยียบเบาะข้างหน้านิดนึง โอเคนะครับ นี่สำหรับเบาะนะครับ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นั่งก็ถามว่าอึดอัดไหมก็ไม่ถึงว่าอึดอัดเลยนะครับ พอนั่งได้แต่ว่าถ้าส่วนตัวเนี่ยคิดว่าถ้านั่งไกลๆเนี่ยอาจจะมีเมื่อยกันบ้างนะครับ อาจจะไม่ได้แบบกว้างใหญ่เท่าไหร่หลังจะแบบติดติดนิดนึง แต่ว่าก็ถามว่านั่งได้ไหมก็คือได้อยู่นะครับ แล้วก็เป็นเบาะผ้านั่นเองนะครับ เบาะผ้าสีดำนะครับ แล้วก็มี safety belt นะครับสำหรับด้านหลังก็มี สาม จุดเลยนะครับ ด้านหลังก็คือนั่งได้ ห้า คนนั่นเองนะครับ นั่งใกล้ๆอะไรอย่างนี้ก็คือใช้ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งข้อเด่นของ Swift กันหน่อยดีกว่านะครับ จากการนั่งแล้วอ่ะสำหรับด้านหลังนะครับนี่โฉมด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นทรงแบบนี้เลยตามโฉมปี สองพันสิบสาม ปกตินะครับ แล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่ สาม แบบนี้นะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดด้านหลังให้ดูกันหน่อยนะครับสำหรับ Suzuki Swift เนี่ยด้วยความที่เป็นรถ ห้า ประตูหรือ Hatchback นั่นเองนะครับ ก็จะสามารถเปิดประตูด้านหลังได้แบบนี้มันก็จะเชื่อมเข้ากับห้องโดยสารนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถพับเบาะได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองพับแบบเต็มๆให้ดูนะครับ นี่ นี่นะครับ พับไปเลยนี่เบาะพับได้ หกสิบ สี่สิบ สามารถใช้บรรทุกของเพิ่มได้นะครับ ก็คือ สำหรับใครที่ชอบนั่งแบบนั่งกันแค่ สอง คน อยากได้รถเล็กๆกระทัดรัดขับไปส่งของอะไรต่างๆนะครับ Suzuki Swift เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์มากเลย แล้วมันก็ประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะครับ เก็บของก็ได้ประหยัดน้ำมันอีกนะครับ แล้วก็เล็กกระทัดรัดขับง่ายนะครับ ขับในเมืองอะไรต่างๆนี้นะครับ ก็ได้เลยนะครับ จริงๆ คันนี้เนี่ยผ่อนอยู่ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ เพียงมีรายได้นะครับ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปก็สามารถมาออกไปได้แล้วนะครับ ก็คือแบบใคร first jobber หารถอยู่นะครับ อยากหัดขับอะไรต่างๆ คันนี้ตอบโจทย์มากเพราะว่ามันคันเล็กด้วย แล้วก็ได้ตัวท็อป แล้วก็มีแม็ก มีอะไร โอ้โห ครบมากจริงๆนะครับ คันนี้ผ่อน ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ อ่ะ ถัดมานะครับ ความเป็นตัวท็อปนะครับ ก็ต้องมาพร้อมกับกุญแจ keyless นั่นเองนะครับ นี่ smart keyless นะครับทำอะไรได้บ้างก็คือใส่กุญแจไว้ในกระเป๋าแบบนี้นะครับ ตอนนี้รถไม่ล็อกอยู่ใช่ไหมครับ เรากดปุ่มหนึ่งที อ่า ติดนะครับ ล็อกนะครับ แล้วก็กดอีกหนึ่งที ปิ๊บปิ๊บนี่ปลดล็อกนะครับ ก็คือสามารถปลดล็อกได้ด้วยกุญแจ keyless นั่นเองนะครับ ไม่ต้องหยิบกุญแจออกมาเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราพาดูคานกันหน่อยนะครับสำหรับของเรานะครับ เพราะเรามีรับประกันอยู่แล้วว่าไม่มีชนหนักนะครับ คันนี้ก็คือนี่รอยเม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบๆเลยนะครับ ก็ดูได้เลยว่าไม่มีชนเข้าด้านข้างมาอย่างแน่นอนนะครับ โอเค มาถัดมาที่ด้านในเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปนั่งในรถให้ดูนะครับว่าการนั่งเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ Suzuki Swift นะครับ เมื่อเข้ามานั่งแล้วนี่ผมลองสัมผัสแรกก่อนเลย ไม่ได้แคบแต่อย่างใดเลยนะครับ Headroom อะไรต่างๆเนี่ยคือโน้ตเนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหมครับเนี่ยความสูงระหว่างเนี้ยครับก็คือยังเหลืออยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้ปรับเบาะตามที่ผมขับเลยนะครับ ก็คือยังนั่งได้แบบสบายๆ แล้วก็ไม่ได้อึดอัดแต่อย่างใดเลยนะครับ เพราะโดยส่วนตัวเนี่ยโน้ตก็ขับเอ่อ Suzuki Swift อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าคือคันนี้มาก็คือดูได้เลยว่าสรีระของผมเนี่ยนั่งก็คือนั่งสบายเลย มันไม่ใช่แบบว่าเป็น ห้า ประตูเป็นรถเล็กๆ แล้วคนขับจะนั่งลำบากขับยากไหมอะไรไม่นะครับสำหรับด้านหน้าเนี่ยผมถือว่าเทียบเท่ากับรถทั่วไปเลยดีกว่านะครับอ่ะต่อมานะครับด้วยที่เมื่อกี้ต่อจากกุญแจ keyless ใช่ไหมครับอ่ะก็คือผมไม่ได้ถือกุญแจอยู่นะครับนี่เหยียบเบรกกดปุ่ม Engine Start นะครับ นี่รถก็จะติดเลย เพราะว่าเป็นกุญแจ keyless นั่นเองนะครับ แล้วก็คันนี้ที่ผมบอกไปว่าเลขไมล์น้อยนะครับ เพราะว่าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน เท่านั้นเองนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะมีภาพขึ้นให้ดูนะครับ ก็คือรถปี สองพันสิบสาม ก็ตีซะ เก้า ปี รถ เก้า ปีก็ตกปีละหมื่นนิดๆหมื่นกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ต่อปีเนี่ยถือว่าใช้งานค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะครับ รถน่าจะขับในเมืองชิวๆอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ขับวิ่งไกลมากนะครับ ถัดมานะครับที่พวงมาลัยกันต่อเลยดีกว่านะครับ คันนี้พวงมาลัยจะเป็นหุ้มหนังมาแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวท็อปนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ เพิ่มลดเสียงอะไรต่างๆนะครับ ได้ที่ตรงนี้เลยปรับโหมดเปลี่ยนช่องอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นที่วิทยุกันบ้างนะครับ วิทยุก็จะสามารถเชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ แล้วก็จะสามารถเสียบช่อง ยู เอส บี ได้นะครับ คันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครบแล้วนั่นเองนะฮะ แล้วก็ถัดลงมาจะเป็นแอร์นะครับ ตัวนี้ด้วยความที่เป็น GLX ตัวท็อปนะครับ มันก็จะมาพร้อมกับแอร์เป็นแบบออโต้แล้วนั่นเองนะครับ เป็นหน้าจอเป็นเอ่อดิจิตอลนะครับ ก็คือใช้งานได้เลยนะครับ ตรงนี้ ถัดมานะครับที่เกียร์ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แบบนี่กดเป็นขั้นแบบนี้เลยนะครับ ก็คือใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็จะมีใครที่คิดว่ารถที่เป็น อีโคคาร์เนี่ยครับ เวลาเร่งแซงมันจะยากไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่ารถคันนี้นะครับ มีโหมดสปอร์ตนะครับ สามารถกดปุ๊บมันจะขึ้นที่หน้าจอเป็นตัว S นะครับ ก็คือจะเป็นโหมดสปอร์ตใช้สำหรับการเร่งแซงอะไรต่างๆ นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าอุ้ยเครื่อง หนึ่งจุดสอง มันจะเร่งแซงอะไรทันคนอื่นไหม มีโหมดสปอร์ตมาให้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ แล้วก็ภายในอะไรต่างๆนะครับ ก็คือออกแบบโดยใช้สีดำเป็นหลักนะครับ ด้านคอนโซลหน้า แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะตัดเป็นอ่าเหมือนสีเทาๆนะครับ ขาวๆครีมๆหน่อยนะครับ เพื่อให้รู้สึกว่ารถไม่แคบมากนะครับ จะได้ดูแบบโปร่งๆสบายๆ ตัดกับด้านหน้าที่เป็นสีดำให้ดูสปอร์ตสุดๆนั่นเองนะครับ แล้วก็เบาะก็เป็นเหมือนกันนะครับ เป็นเบาะผ้าเลยนั่นเองนะครับ สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ หลายคนอาจจะชอบตรงฟังก์ชันตรงนี้ของ Swift ด้วยนะครับ มันจะสามารถเนี่ยฮะ ปรับความสูงความต่ำได้ไม่ใช่แค่เอนหน้าเอนหลังอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับออปชันทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับคันนี้เดี๋ยวเราขอสรุปกันนิดนึงนะครับ จะเป็น Suzuki Swift นะครับ หนึ่งจุดสอง GLX นะครับ ตัวท็อปปี สองพันสิบสาม นะครับ ราคาค่าตัวน้องคันนี้นะฮะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะครับ หากใครสนใจนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับ at sign Starcar นะครับ หรือถ้าไม่อยากแอดไลน์ก็โทรมาคุยกันก่อนก็ได้นะครับ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง เก้า นะครับ โทรมาที่เบอร์โน้ตได้เลยนะครับ หรือว่าจะแคปคลิปนี้แล้วก็ส่งมาให้ดูในไลน์ก็ได้นะครับ จะได้เอ่อบอกว่าเนี่ยมาจากคลิปนี้ดูคลิปนี้มาครับ อยากได้คันนี้ออปชันแบบนี้นะครับ ล้อแม็กแบบนี้ก็คือสามารถแคปมาได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อมาตามช่องทางได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะขอตัวลากันเท่านี้ก่อนนะครับ ใครที่สนใจอยากมาดูรถอะไรต่างๆ ก็สามารถมาได้เลยนะครับ หรือปักหมุดมาก็ได้นะครับ ที่ Starcar ของเรานะครับ เปิด Google Map Search Starcar นะครับ มาแล้วเจอได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ใครชอบรีวิวแบบนี้อยากดูรถผ่อนเท่าไหร่อะไรยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับ สวัสดีครับ